สำหรับปัญหาขนคุดนั้นคงเป็นปัญหาที่กวนใจสาวๆหลายๆคนใช่ไหมคะ เพราะนอกจากผิวที่ดูไม่สวยแล้วเนี่ยยังมีความไม่เรียบเนียนผิวแห้งกร้านด้วย วันนี้หมอจะมาเล่านะคะว่าขนคุดนั้นเกิดจากอะไร รักษาได้หรือเปล่า และหายได้ไหมนะคะ ติดตามในรายการคุณหมอขอแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธิรดาจาก Romrawin Clinic นะคะ ขนคุดหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า keratosis pilaris นะคะ หรือว่าผิวหนังไก่นั่นเอง สำหรับโรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่มีเคอราติน หรือว่าโปรตีนบริเวณผิวชั้นบนเนี่ยมีความหนาตัวเกิดขึ้นผิดปกติ แล้วก็ไม่ผลัดเปลี่ยนเซลล์ออกไปนะคะ ก็จะทำให้รูขุมขนบริเวณนั้นเนี่ยมีการอุดตันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีการผิวสากนะคะ ไม่เรียบเนียน แต่จะไม่คันไม่เจ็บนะคะ และที่สำคัญขนใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาในบริเวณนั้นเนี่ยก็ออกมาไม่ได้ ไขมันในบริเวณนั้นที่ผลิตขึ้นมาในรูขุมขนนั้นก็ออกมาไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้เกิดอาการเหล่านั้นสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการกระตุ้นของเขาเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุมากๆเลย กรรมพันธุ์ก็ได้นะคะ หรืออากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่จะพบในอากาศเย็นหรืออากาศหนาว หรือคนที่อาบน้ำร้อนบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ที่สามารถกระตุ้นการเกิดได้ และที่สำคัญนะคะ สามารถเกิดได้ในทุกเพศทุกวัย บริเวณที่เกิดขึ้นได้ก็มีทั้งต้นแขน รักแร้นะคะ ต้นขาหรือว่าต้นขาด้านบนด้านล่างได้หมดเลยนะคะ ทุกบริเวณที่มีรูขุมขนสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ และสำหรับคนที่โกนขนบ่อย หรือว่าแว็กซ์ขนบ่อยๆ หรือใช้น้ำยาอะไรที่ผิดวิธีนะคะ จะสามารถกระตุ้นให้ปัญหานั้นมากขึ้นได้ สำหรับการรักษานะคะมีหลายวิธีมากมายเลย เราอาจจะใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ หรือว่าครีมที่มีส่วนผสมของการผลัดเซลล์บางๆ ก็สามารถช่วยได้ หรือมีตัวยาที่ช่วยในการผลัดเปลี่ยนเซลล์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลายๆปัจจัยนั้นก็ร่วมกันหมดนะคะ ทั้งปัจจัยของตัวคนไข้เองด้วยนะคะ และร่วมกับการรักษานั้นอาจจะทำให้ดีขึ้นได้ แต่วันนี้หมอมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้การรักษานั้นง่ายขึ้น นั่นก็คือการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเลเซอร์นะคะสำหรับนวัตกรรมที่ Romrawin Clinic นะคะ เราจะใช้ Gentle แยก นะคะเป็นเครื่องมือเลเซอร์ที่ยิงไปที่ออกซิฮีโมโกลบิน นั่นหมายความว่ายิงไปที่เม็ดเลือดแดง เม็ดสีเมลานินนะคะ รวมถึงบริเวณเส้นขนด้วยนะคะ ก็จะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของขนคุดได้ ส่วนใหญ่คนไข้แล้วเนี่ยจะมีปัญหาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะร่วมกับปัจจัยที่คนไข้ช่วยควบคุมด้วย ร่วมกับการใช้ยา และการทำเลเซอร์ร่วมกัน จะทำให้ผลการรักษานั้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆ จากรายการคุณหมอขอแชร์ทางรมรวิน Channel ค่ะ